สวัสดีแฟนบอลหงส์แดงทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ 9 พฤษภาคม 2023 โดยทีมงานขอเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ แฟนหงส์เซ็งลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวรูเบน เนเวสเข้าสู่ทีมแน่นอนแล้ว หลังตัวนักเตะยืนยันว่าเวลาของเขาในพรีเมียร์ลีกได้หมดลงแล้ว สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นทีมล่าสุดที่รับข่าวร้ายในดีลการย้ายทีมของรูเบน เนเวสกองกลางตัวเก่งจากสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ หลังจากในช่วงก่อนหน้านี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพกองกลางทีมชาติโปรตุเกสรายนี้มาโดยตลอด จนถึงขั้นมีข่าวว่าลิเวอร์พูลได้เตรียมทุ่มเงินจำนวน 40 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวรูเบน เนเวสมาจากวูฟแฮมตันเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยตามรายงานล่าสุดจากสปอร์ตสื่อดังในประเทศสเปนได้ออกมาตีข่าวว่าการเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับรูเบน เนเวสนั้นได้จบสิ้นลงแล้ว หลังจากที่กองกลางรายนี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าความท้าทายของเขากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นได้จบลงไปแล้ว และหลังจบฤดูกาลนี้ตัวของเขานั้นมีแผนว่าจะย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ในลีกต่างแดน และจากแหล่งข่าวที่ออกมานั้นทำให้เชื่อได้ว่าทางด้านของรูเบน เนเวสนั้นกำลังเล็งที่จะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรบาร์เซโลนา ทีมที่เกือบจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่ในตอนนั้นทางบาร์เซโลนาได้บอกกับรูเบน เนเวสว่าให้รอพวกเขาอีก1ปี แล้วพวกเขาจะกลับมาคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอีกครั้งในปีหน้า ซึ่งในตอนนี้ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นก็ได้มาถึงแล้ว โดยคาดการณ์กันว่าหลังจบฤดูกาลนี้รูเบน เนเวสจะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาค่อนข้างแน่ เพราะถือว่าเป็นสโมสรที่รูเบน เนเวสนั้นเฝ้ารอมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นข่าวการเชื่อมโยงระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับรูเบน เนเวสนั้นน่าจะจบสิ้นลงโดยสมบูรณ์แบบแล้ว และจะไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ ลิเวอร์พูลพร้อมเบิ้ลค่าเหนื่อยเป็น 3 เท่า หวังให้อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ตกลงย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ สโมสรลิเวอร์พูลทีมอันดับ 5 แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมที่จะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นทีมเจ้าบุญทุ่มชั่วคราว หลังมีรายงานออกมาว่าตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอที่เป็นที่ล่อตาล่อใจให้กับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์เป็นอย่างมาก หลังจากที่ตามรายงานล่าสุดนั้นสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการแจ้งกับตัวแทนของนักเตะรายนี้ว่าทีมของพวกเขานั้นพร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าให้กับอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ถ้าหากว่าตัวของนักเตะรายนี้ตัดสินใจที่จะย้ายมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยในตอนนี้ทางด้านของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์นั้นรับค่าเหนื่อยอยู่กับทางสโมสรไบรตันอยู่ที่ประมาณ 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยเงื่อนไขส่วนตัวที่ทางลิเวอร์พูลยื่นไปให้นั้น ทางลิเวอร์พูลยินดีที่จะมอบค่าเหนื่อยจำนวน 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับทางด้านของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ในทันที พร้อมกับมอบสัญญาระยะเวลา 5 ปีให้กับกองกลางไบรตันรายนี้อีกด้วย ซึ่งถือได้ว่าสัญญาฉบับดังกล่าวนี้เป็นสัญญาที่มีความมั่นคงเป็นอย่างมากสำหรับทางด้านของอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์ แต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบออกมาจากตัวของนักเตะรายนี้แต่อย่างใด ว่าจะตัดสินใจหรือตกลงทำตามข้อเสนอของทางลิเวอร์พูลในตอนนี้หรือไม่ โดยคาดว่าน่าจะมีความกระจ่างสำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ แต่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วเชื่อได้ว่าสัญญาฉบับดังกล่าวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร และมีความเป็นไปได้สูงมากที่ในฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวอเล็กซิส แม็คอลิสเตอร์เข้ามาเป็นกองกลางรายใหม่ของทีมได้อย่างแน่นอน เจมส์ เพียร์ซยืนยันโมฮัมเหม็ด ซาลาห์คือว่าที่รองกัปตันทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า เจมส์ เพียร์ซสายข่าววงในชื่อดังของลิเวอร์พูลและของดิแอธเลติกได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้กำลังมีการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะแต่งตั้งให้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์กองหน้าของทีมในวัย 31 ปีนั้น เข้ามารับหน้าที่เป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลแทนที่ของเจมส์ มิลเนอร์รองกัปตันทีมคนปัจจุบันที่กำลังเตรียมที่จะลาทีมลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั้นเป็นหนึ่งในนักเตะไม่กี่คนที่ค้าแข้งกับทีมลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนาน และกองหน้ารายนี้ก็มีบารมีมากเพียงพอในการคุมทีมในฤดูกาลหน้า อีกทั้งตัวของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั้นยังได้เป็นกัปตันทีมชาติอียิปต์คนปัจจุบันอีกด้วย ซึ่งนั่นทำให้ทางลิเวอร์พูลมองว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นั้นมีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงที่จะเข้ารับตำแหน่งรองกัปตันทีมในครั้งนี้ โดยในตอนนี้ทางด้านของจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั้นยังคงรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนปัจจุบันต่อไป แต่เมื่อในตอนนี้เฮนเดอร์สันนั้นไม่ใช่นักเตะตัวหลักของทีมอีกต่อไปแล้ว ซึ่งนั่นทำให้ตำแหน่งรองกัปตันทีมในฤดูกาลหน้านั้น ก็เปรียบเสมือนได้กับเป็นกัปตันทีมคนปัจจุบันนั่นเอง ในขณะที่นักเตะอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์และแอนดี้ โรเบอร์สันที่เป็นรองกัปตันทีมในอันดับที่ 3 และ 4 ตามลำดับนั้น จะไม่ได้ถูกเลื่อนลำดับให้สูงขึ้นแต่อย่างใด นั่นเพราะทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีการเลือกกัปตันและรองกัปตันด้วยผลการโหวต ดังนั้นถ้าหากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ได้รับเลือกด้วยการโหวตให้เป็นรองกัปตันทีมแล้วก็ตัวของเขานั้นจะต้องเข้ารับหน้าที่รองกัปตันทีมลิเวอร์พูลในทันที โดยไม่ต้องไปต่อคิวทั้งกับเวอร์จิล ฟานไดค์และแอนดี้ โรเบอร์สันแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าในช่วงฤดูกาลหน้านั้น โมฮัมเหม็ด ซาลาห์จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนใหม่แทนที่ของเจมส์ มิลเนอร์หรือไม่ แกรี่ เนวิลกระตุ้นกลุ่ม FSG แทนหงส์ว่าควรที่จะควักกระเป๋าของตัวเองให้มากกว่านี้ ถ้าหากอยากเห็นทีมลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ แกรี่ เนวิลอดีตตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงทัศนะส่วนตัวล่าสุด โดยเรียกร้องไปยังกลุ่ม FSG เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลว่าควรที่จะทุ่มเม็ดเงินเป็นจำนวนมากกว่านี้ ถ้าหากอยากจะเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและตัวของพวกเขานั้นยังคงที่จะอยู่ในธุรกิจนี้ได้ต่อไป โดยทางแกรี่ เนวิลมองว่าถ้าหากเจ้าของสโมสรไม่ยอมเสริมทัพนักเตะฝีเท้าดีเหมือนกับสโมสรอื่นๆแล้วล่ะก็ทีมลิเวอร์พูลนั้นก็จะไม่สามารถต่อกรกับทีมอื่นๆที่มีกำลังเสริมทัพขนาดใหญ่ได้อย่างแน่นอน และเมื่อถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลอาจจะกูไม่กลับและกลายเป็นทีมระดับกลางตารางไปเลยก็เป็นไปได้ นั่นเพราะในตอนนี้การแข่งขันของทีมระดับท็อปๆของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนั้นมีการแข่งขันที่สูงมากๆ และสุดท้ายแล้วคนที่จะแย่ที่สุดก็คือกลุ่ม FSG นั่นเอง เพราะลิเวอร์พูลจะไม่ทำให้พวกเขาได้กำไรอีกต่อไปแล้ว ถ้าหากต่อไปลิเวอร์พูลไม่ประสบความสำเร็จในระยะยาวและไม่สามารถคว้าแชมป์รายการต่างๆเข้าสู่สโมสรได้อีกต่อไป ผมยังจำได้ดีในวันแรกๆที่เจอร์เก้นคล็อปเข้ามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลเมื่อ 7 ปีก่อน ตอนนั้นลิเวอร์พูลเป็นเพียงแค่ทีมที่มีโอกาสลุ้นเพียงแค่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนเท่านั้น ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่องการลุ้นแชมป์เพราะลิเวอร์พูลไม่สามารถทำได้ แต่การมาถึงของเจอร์เก้นคล็อปนั้นทำให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแปลงทีมไปเป็นอย่างมาก และเจอร์เก้นคล็อปก็โชคดีที่ทางกลุ่ม FSG นั้นยินดีที่จะสนับสนุนเม็ดเงินในการซื้อตัวผู้เล่นเข้าสู่ทีมอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการคว้าตัวเวอร์จิล ฟานไดค์และอลิสซงเบเกอร์เข้าสู่ทีมนั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง โดยทางแกรี่ เนวิลมองว่าในตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ทางกลุ่ม FSG จะต้องทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลอีกครั้งในการเสริมนักเตะใหม่เข้าสู่ทีม เพราะไม่อย่างนั้นลิเวอร์พูลอาจจะกลับไปอยู่ในจุดเดิมเหมือนเมื่อ 7 ปีก่อนที่ไม่มีลุ้นแชมป์อะไรเลย และในยุคปัจจุบันนี้ลิเวอร์พูลอาจจะฟื้นตัวได้ยากมาก เพราะคู่แข่งทีมต่างๆนั้นก็ใช้เม็ดเงินจำนวนมากในการเสริมทัพนักเตะดีๆเข้าสู่ทีมด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นในตอนนี้ทางกลุ่ม FSG จะต้องเลือกแล้วว่าจะยอมทุ่มเม็ดเงินจำนวนมหาศาลในการเสริมทัพนักเตะใหม่เข้าสู่ทีม หรือจะยอมไม่ทำอะไรเลยและเฝ้าดูทีมของตัวเองแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วค่อยขายสโมสรทิ้งเพื่อทำกำไร แกรี่ เนวิลกล่าวในรายการแกรี่ เนวิลพอดคาสต์ สปอร์ตมันเดย์อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ